สวัสดีจ้าพี่น้อง เมื่อนี้พ่อเฮ็ดอีกซ้ำแล้วจ้าพี่น้อง
สวัสดี
มากรีดยางจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ
พี่น้อง
ครับ มากรีดยางกับพ่อที่เฮ็ดครับพี่น้องครับ
พ่อเฮ็ดอีกซ้ำแล้วจ้าเมื่อนี้มาอีกซ้ำแล้วพี่น้อง
ครับ บ่แม่นบ่แม่นคลิปเก่าเลยครับอันอันใหม่มาเรื่อยๆเลยครับ
พ่อได้อยู่ได้กินจ้าพี่น้องอู้มากรีดยางเมื่อไรบ่ผิดหวังพี่น้องได้ในอยู่ในกินเมื่อเมื่อพร้อมจ้านี่
ครับ นี่ครับ
พี่น้อง เห็ดโคนเห็ดเห็ดปวกพี่น้อง
นี่ครับ
เห็ดปวกพี่น้อง
เห็ดโคนครับนี่ครับ
นี่จ้า
พ่อซุมื้อครับ หามือติดต่อแล้วครับ เจอพ่อมานี่ครับ
พี่น้องพ่อติดต่อกันมานี่ หลายมื้อแล้วจ้ะช่วงนี้ช่วง เห็ดออกพี่น้อง ช่วงเห็ดออกจ้ะ ดอกงามเมื่อเก่าพี่น้องนี่ ออกทุกมื้อเลยจ้ะนี่ พี่น้อง มื้อนี้บุรันพ่อ สองหมู่พี่น้องนี่ หมู่แรกเด้พี่น้อง นี่หมู่แรกจ้ะ นี่พี่น้อง ใบตองตุ่นๆจ้ะ นี่พี่น้อง นี่ นี่จ้ะโอ้ยหลายดอกอยู่ต้นพี่น้อง นี่จ้ะ นี่พี่น้อง ดอกงามจ้ะนี่ นี่พี่น้องหมานจ้ะพี่น้องช่วงนี้หมานหมานเห็ดจ้ะพี่น้อง
เมื่อวานไปเก็บอยู่ในป่ากับพ่อหมู่นี่ครับ
เมื่อวาน เมื่อวานก็ได้หมู่บักใหญ่พี่น้องเมื่อวานนี่
มื้อนี้มากรีดยาง ก็ได้ครับนี่ครับ
ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเมื่อวานนี่หมู่บักใหญ่เลยจ้ะเมื่อวานนี้
มื้อนี้มื้อนี้พ่ออยู่ในสวนยางครับ
มื้อนี้มากรีดยาง มากรีดยางก็ได้อีกซ้ำจ้ะมื้อนี้ นี่จ้ะในสวนยางพี่น้อง
กินแต่เห็ดพี่น้องนาก็เป็นเห็ดแล้วครับเรียน
<laughs> ฤดูการหาเห็ดเนาะพี่น้องช่วงนี้หมานจ้ะ เขาโคกเขาป่าเขาสวนยางพี่น้อง
ครับ
ได้เห็ดจ้ะช่วงนี้
นี่เห็ดนี่
ห้อง <laughs>
สารอาหารอยู่ในเห็ดนี่มันมีโปรตีนนะครับ
ฮอดอันช่วงลงหนองก็หาปูหาปลาพอได้อยู่ได้กินพี่น้อง
มี มีโปรตีนคือเนื้อสัตว์นี่ครับ
นี่จ้ะ
เห็นไหมครับ เป็นอาหารเจครับ ช่วงเขาพรรษาครับ
ช่วงนี้เขาพรรษาพี่น้อง <laughs> เขาพรรษากิน
พอดีเลยครับพี่น้องครับ กินเจเลยครับ
กินเจจ้ะ <laughs> กินเห็ดพี่น้อง ช่วงนี้จ้ะ
เขาเอาไปผัดก็แซ่บครับเขาเอาไปป่นก็แซ่บครับ
นี่จ้ะพี่น้อง เอาไปป่นไปแกงพี่น้อง เมนูของเห็ดจ้ะ
บางคนก็มักมักผัดครับ
ป่นไปแกงไปผัดผู้ลางคนก็ว่าเอาไปผัดมันสิ มีรสชาติหวานๆหอมๆพี่น้องแซ่บจ้ะ มื้อนี้บุรันได้สองหมู่พี่น้องนี่หมู่แรกได้พี่น้องนี่ หมู่แรกจ้ะนี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่จ้ะ โอ้ยมามากรีดยางเด้พี่น้อง
อีกอย่างก็
ไม่ ไม่ก็ไม่ยางแน่นในสวนนี่แหละพี่น้องเอาไว้ตะกินเห็ดจ้ะ <laughs>
อีกอย่างก็อะไรเงี้ยบ้านง่ายหรอกพี่น้องครับ
นี่พี่น้อง
ค่าเก็บเห็ดครับเมื่อไรก็ได้ครับ
ปาดดอกงามอยู่เด้พี่น้องนี่ เห็ดจ้ะนี่ มึงเนี่ยเหรอพี่น้อง นี่จ้ะ อืม บุหลันมันหลายมือแล้วพี่น้องติดต่อกันอยู่นี่จ้ะ พอได้อยู่ได้กินได้พี่น้อง
พอได้อยู่ได้กินน้ำเห็ดนี่นะครับ
จ้ะนี่ นี่จ้ะโอ้ยงามๆพี่น้อง งามเลยจ้ะงามเลยพี่น้อง นี่จ้ะ
ท่านกี่กูกี่กวงอยู่น้ำป้าอย่างนี้นะครับพี่น้องครับ
นี่พี่น้อง สะอ่อนคือบุหลันวะจ้ะนี่ เบื้อง รู้สึกว่าจะหมดแล้วหมู่นี่วงบุหลันสิพาไปเอาอีกหมู่หนึ่งพี่น้อง อีกหมู่หนึ่งจ้ะ
เอาที่ถุง ที่ถุงนี้
เก็บใส่ถุงพี่น้อง พกถุงมานำเลยจ้ะเพื่อเพื่อนี่แหละเพื่ออันเพื่อการนี้โดยตรงเลยพี่น้อง
เพื่อการนี้โดยเฉพาะ เพื่อการนี้โดยตรงเลยครับพี่น้องครับ
นี่จ้ะ
เพื่อพกถุงติดรถมานำตลอดครับ
เพื่อสิได้เห็นเห็ดนี่แหละพี่น้อง
เห็นดูอยู่ครับเห็ด
โอ้ยนี่เด็ดอกหนึ่งเอาหมดตัวนี้
นี่ครับพี่น้องครับ เห็นครับ
ดอกน้อยๆ
มันมีทั้งเห็ดปวกไก่ใหญ่เห็ดปวกไก่น้อยครับเห็ดปวกตาบตัวนี้ครับ มีหลายชนิดครับ
ปวกหน่อยปวกใหญ่พี่น้องปวกในป่าในโขกใหญ่ในป่าใหญ่หมู่บ้านนี่โบราณพาพี่น้องไปเบิ่งนั่น
นี่นี่ก็เป็นดอก
ดอกใหญ่ขายาวพี่น้อง
มันบูดเนาะ
นี่สวนยางนี่อาจสิดอกบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องไปโบราณสิพาไปเอาอีกหมู่หนึ่งพี่น้องอยู่ทางพุ่นจ้ะ พี่น้อง พ่ออีกจ้ะนี่พ่ออีกแล้วบ่แม่นบ่แม่นหมู่ที่ว่าสิพาไปได้พี่น้อง กลางทาง <laughs> บ่ทันได้ฮอดหมู่นั่นนี่พี่น้องเห็นหมู่นี่ก่อนจ้ะนี่
แต่ตอนนี้หอดหมู่ห้าหมู่หกอยู่พี่น้อง
พี่น้อง ว่า
กำลังอยู่หมู่สองอยู่ครับ
บ่ทัน บ่ทันได้ฮอดอันที่ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
บ่ฮอด
อยู่กลางทางพ้อพ้ออีกซ้ำแล้วจ้ะนี่พี่น้อง
บ่ทันได้ฮอดหมู่ห้าหมู่หกอยู่พี่น้อง
นี่จ้ะ โอ
ฮอดหมู่สองอ้ยู่ครับอยู่
ย มัน มันได้สิได้หลายเติบอยู่นี่พี่น้องนี่ นี่จ้ะ นี่พี่น้องโอ้ย มัน มันคักจ้ะมื้อนี้ ว่ามันสิ ว่ามันสิได้ป่นสิได้แกงอยู่ต้นพี่น้อง สิได้แกงอยู่จ้ะบ่ได้บ่ได้ป่นดอกพี่น้อง
นี่ก่อนนี้ที่ขานขันสิว่าเป็นยังไงพี่น้องครับมันมันยังมีเชื้ออีกครับ
บ่เป็นหยังดอกจ้ะพี่น้อง
ครับนี่เกิดอีก
เก็บไว้ให้เกิด
เพราะว่าเฮาคันเฮาจิ้มเอาบ่ได้มันก็
ปีหน้าพร้อมพี่น้อง
มันมีเชื้อครับเชื้อเก่ามันก็ยังอยู่
พี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะ ไม่ก็ไม่ยางในสวนเฮานี่ล่ะพี่น้อง เอามาจิ้ม โอ้ขาขาเดียวพี่น้อง
อันนี้หมู่อันนี้หมู่สองแล้วพี่น้องครับ
<laughs> อันนี้หมู่สองจ้ะหมู่นี้ หมู่สองเดี๋ยวเขาก็จังสิไปหมู่สามต่อพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้องงามๆเลยจ้ะ งามๆเลยพี่น้อง มีอีกบ่ รู้สึกว่าสิหมดแล้วเราสิไปหมู่สามพี่น้องที่นี่ ไปหมู่ที่สามจ้ะ เก็บใส่ถุงก่อนพี่น้อง
นี่สาม
มีอีกซ้ำบ่จ้ะนี่นี่มีล่ามไปอยู่ตัวพี่น้องอะ ล่ามไปอยู่จ้ะ เดี๋ยวอีกพี่น้องเดี๋ยวอีกจ้ะ นี่พี่น้อง
พี่น้องวันนี้หมูสามครับ
นี่จ้ะ
หมูหมูสามมันอยากอยากบานนะครับหมูสาม
ออกมาจังสีล่ะพี่น้องเป็นทางเป็นทางไปอยู่จ้ะ
มันจะเป็นทางยางของปวกครับ
นี่จ้ะพี่น้อง
ทางเดือน ทางเดือนเช่าดินครับ
นี่จ้ะ นี่พี่น้อง นี่จ้ะ
ซึ่งอยากจะรับภาพง่ายนะครับ
นี่พี่น้อง นี่พี่น้องเข็ม
ไม่เข็ม มีเข็มอยู่กับมีครับ
ขึ้นมาใหม่ๆเลยจ้ะนี่ ดอกงามๆเลยพี่น้อง
ซุ่มสลาภาพอยู่กับมีครับ
นี่โผล่ขึ้นมาใหม่ๆพี่น้องงามๆเลยจ้ะ อันไหนที่ดอกเปื่อยไปแล้วก็เถาไปแล้วก็เอาไว้ให้หอยกินพี่น้อง เอาไว้ให้หอยให้ <laughs> กิ้งกือพี่น้อง นี่จ้ะ เก็บใส่ถุงพี่น้องนี่ โอ้ยได้หลายได้หลายอยู่พี่น้องเบิ่งเนี่ยจ้ะ
แต่งามค่ะเนาะนี่มา แต่ถุงแห้งแห้งยังมันมีเลย ไม่เห็นเลย
โอ้ยบุญสิได้หาเบิ่งดีๆพี่น้อง เบิ่งบ่ดีก็บ่รู้จักพี่น้องเพราะว่าเป็นใบ ดอกเฮ็ดนี่ก็ดอกสีคล้ายๆกับใบยางเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ ใบยางพาราอยู่ในสวนพี่น้อง นี่จ้ะ เดี๋ยวบุรันสิพาย่างเบิ่งอีกหมู่หนึ่งที่ว่าสิ พาพี่น้องไปเบิ่ง บ่ทันได้ฮอดจ้ะพี่น้อง บ่ทันได้ฮอดเห็นหมู่นี่ก่อน นี่พี่น้องอุ้ยตาย ของ ของเครือ <laughs> พี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องจ้ะ เป็นน้องพี่น้องบุรันเห็นหน่อยโอ้นี่ดิ นี่ดิพี่น้องนี่ นี่บุรันเห็นหน่อยจ้ะ นี่พี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่ ใบไม้ต้นตูนนี่จ้ะนี่ นี่พี่น้อง นี่จ้า บานละต้นพี่น้อง ว้าว นี่พี่น้อง นี่จ้า นี่จ้าพี่น้อง หมานอยู่จ้ามื้อนี้ได้สามหมู่พี่น้อง บุรันเฉยยัง รอหาเบิ่งอีกจ้ะ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่จ้า นี่พี่น้อง นี่ นี่ นี่จ้า นี่พี่น้อง นี่ บานแล้วพี่น้องตัวนี้ ดอกบานแล้วจ้า พี่น้องคันพี่น้องมักก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะพี่น้อง คลิปหาเห็ดของบุหลันจ้ะ หาเห็ดในสวนยางพี่น้อง กระสันคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าเขาจังพบพ้อกันใหม่จ้ะ สุดท้ายกะ คือเก่าล่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง มีความสุขโชคดีมีความสุขยิ่งๆขึ้นไปจ้ะพี่น้องคลิปหน้าเขาค่อยพบฮะคลิปหน้าเขาค่อยพบพ้อกันใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าจ้ะ คลิปนี้ สวัสดีจ้า